สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มาร่วมทอดกฐินสามัคคี สำนักสงฆ์ ป่าดอนบ้านแสง ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัดหลวงปู่ลาย กฐินประจำปี 2566 นะครับวันนี้ทอดณวันที่ 19 วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ปี 66 นะครับ หลวงปู่ลาย วันนี้ร่วม แห่ กฐินด้วยนะครับ หลวงปู่ลาย สุคนถาวโรนะครับหลวงปู่ลายเป็นที่เคารพนับถือของบรรดาศิษยานุศิษย์ วันนี้ศิษยานุศิษย์นะฮะผู้ที่เคารพนับถือมาร่วมทอดกฐินเป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมาก นะครับวันนี้ก็ มีพี่น้องมาตั้งโรงทาน มหาเก้าเล่าเรื่องนะครับก็ร่วมตั้งโรงทานด้วยนะครับร่วมสร้างโรงทานด้วยวันนี้นะครับมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ลาย มาร่วมเป็นจำนวนมากนะครับมีหวานทานนะครับเป็นการรับพึกหวานทาน นะเพื่อให้ พี่น้องที่มาร่วมแห่ในครั้งนี้ได้เก็บทานหรือว่าเก็บตังเก็บเหรียญนะครับหวานทาน นะหลวงปู่ก็ ทำหน้าที่หวานทานด้วยเหมือนกันนี่ครับโปรยทานไปให้พี่น้องที่มาร่วมพิธี ได้ เก็บเหรียญทานนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะครับโปรยทาน นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมายาวนานนะครับ พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบไตรมาส3 เดือน ก็ รับกฐินได้นะครับ วันนี้กฐินซึ่ง เราก็ยังไม่ทราบยอดว่ายอดเท่าไหร่นะครับก็คงจะ ตอนเย็นไปแล้วครับก็จะนับกฐินนับยอดเสร็จนะครับ เพราะทุกครั้งไม่สามารถที่จะ นับลงตัวได้ทันทีนะครับต้อง ให้บรรดากรรมการนะครับนำไปเช็คยอดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีพี่น้องนำต้นเงินนะครับเป็นบริวารกฐินมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเราก็ลุ้นกันว่าวันนี้จะได้กี่แสน นะครับ ทุกปีก็ได้ ครึ่งล้านนะฮะทุกปีนะครับ ก็ สร้าง ที่กำลังก่อสร้างอยู่คือพระประธาน ในส่วนที่เป็นฐานนะครับ ส่วนองค์ประธานนั้นได้เบิกพระเนตรเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์ประธานสร้างสมบูรณ์แล้วเหลือแต่ฐานขององค์พระประธาน นะครับ ที่เราแห่กฐินครั้งนี้ก็แห่รอบองค์พระประธานนะครับ พี่น้องมีจำนวนมากนะครับ ก็สนุกสนานกับ ดนตรีนะครับทางกรรมการวัดก็จัดให้มี บันเทิงด้วยนะครับเพื่อตอบขอบคุณพี่น้องที่มาร่วม พิธีในครั้งนี้นะครับ สำนักสงฆ์ดอนบ้านแสงนะครับเป็นสำนักสงฆ์ยังไม่ได้เป็นวัด นะครับแต่ว่าเป็นสำนักสงฆ์ก็เป็นที่พักของสงฆ์ได้ เป็น ที่พักสงฆ์นะครับ ยังไม่ได้รับพระราชทานพิสุงคามสีมา ที่ก่อสร้างวันนี้ครั้งนี้ก็สร้างองค์พระประธาน สร้างเสร็จสมบูรณ์องค์พระประธานเหลือแต่ฐานองค์พระประธานนะครับที่ ต้องดำเนินก่อสร้างต่อไปอีกเพื่อให้ความสวยงามพี่น้องที่ไป ผ่านไปมาก็จะได้กราบสักการะบูชาเป็นสิริมงคลนะครับ พี่น้องมีจำนวนมากนะวันนี้นะครับ ทั้งพี่น้องที่มาตั้งโรงทานก็จำนวนมากนะครับอันนี้พระคุณเจ้าที่มาสวดรับกฐินนะครับ เจ้าภาพวันนี้ก็ มีทั้ง อดีตนายอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ ก็มาร่วมพิธีด้วยพี่น้อง นะครับมาร่วมพิธี ถวายบริวารกฐินนะครับ บริวารกฐินก็คือ อุปกรณ์อื่นๆนอกจากผ้ากฐินนะครับช่วงนี้พระคุณเจ้ากำลังอปโลกฐินนะฮะอปโลกนกรรมนะครับ กฐินนี้จะมอบ ถวายแด่พระภิกษุรูปใดนะครับก็ ทางสงฆ์ก็มีมติตกลงกันถวาย แด่หลวงปู่ลายนะครับ เป็นผู้รับ ในการพิจารณาผ้ากฐินในครั้งนี้ หลวงปู่ลายนะครับกำลังปฏิสันถาน ขอบคุณ ทายกทายิกาพี่น้องศิษยานุศิษย์นะที่มาร่วม
การนับถือหลวงปู่ดอนบ้านแสงหลวงปู่ไล่เขากับนอกก่อเด้ออีกข้างเด้อขออนุญาตแบบนั่งเด้อครูบาอาจารย์ก็ได้ ทุกๆรูปก็ได้ บางครั้งก็บอกบ่ค่อยเก่งเนาะ บ้านทำไม่ก็ที่เฝ้าเมียเด้อบ้านทำไม่ก็ได้ ทางสุรินทร์ก็จะเฝ้าเมียเด้อยมพันก็ได้เด้อ โยม พัน
ก็ พี่น้องที่มาร่วมพิธีนะครับช่วงนี้พระคุณเจ้าออกรับบิณฑบาตเงินนะครับเพื่อถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะครับพระคุณเจ้าที่ ได้รับมอบหมายให้ออกรับบิณฑบาตเงิน แทนหลวงปู่ลาย นะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการ ต่อยอดในการทำบุญนะครับหลวงปู่ลายก็ประชาสัมพันธ์ นะครับหลวงปู่ลายเป็นที่ เป็นพระที่มีความเมตตา กรุณาต่อบรรดาลูกศิษย์ อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ในวันนี้ทาง มหาเก้าเล่าเรื่องก็เป็นพิธีกรนะครับเป็นพิธีกรในการนำพา ทอดถวายกฐินนะครับตั้งแต่ ชุมนุมเทวดา เชิญ ท้าวจตุโลกบาลมา ร่วมสาธุการมาร่วมอนุโมทนาสาธุการนะฮะเพื่อให้กฐินทานในครั้งนี้ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ได้ถวายผ้ากฐินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ ถวายบริวารกฐินก็คือ จตุปัจจัยนะต้นดอกไม้เงินนะครับ ก็คงจะเช็คดูว่าดอกไม้เงินนั้นจะได้จำนวนเท่าไหร่ในคงเป็นช่วงเย็นนะครับ ยอดได้เท่าไหร่ก็ได้บูรณวัด นะ เพื่อจะได้สร้างองค์พระประธานให้สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมวันนี้ท่านดร.สมศรีเจ้ากิติ คุณธนิดากันเมนะครับ พร้อมกับคุณสุชัญญาเจ้ากิตินะครับ มาเป็นเจ้าภาพลงทานด้วยพร้อมทั้งมหาเก้าเล่าเรื่องก็เป็นเจ้าภาพด้วยในการตั้งโรงทานในวันนี้นะครับ ชื่นชมยินดี นะครับกับการบุญครั้งนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ